ก่อนนะเขาก็เขาปลูกข้าวเองอะไรเองข้าวเหนียวเองเงี้ยมีงา มีอะไรปลูกกันในพื้นไร่เงี้ยเขาก็เอามาลองทำกินกันไปภูมิปัญญาชาวบ้านอะเนาะ นี่แหละเขาเป็นคนพ่อแม่เขาทำมาเลยเขาสืบ ตระกูลมาเขาทำทองโยมา
อันนี้แปลว่าเป็น original เลย
ใช่
สูตร original
สูตร original
อันนี้คือเอาข้าวเหนียวมานึ่งใช่ไหม
ข้าวเหนียวมันนึ่งค่ะ รอสุกค่ะรอสุกก็คือ เราต้อง เวลาตำก็คือต้องเอาข้าวเหนียวร้อนๆเลย
คั่วแล้วก็ใส่เกลือลองชิมดูอร่อยค่ะอร่อยลองชิมก็อร่อยลองชิมดู
ต้องเอางาใส่ครกไว้ก่อนค่ะทาเพื่อไม่ให้มันติด เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวมันติดครกอะค่ะภาษาพื้นบ้านก็คือเรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงก็มีสิ
มีสิ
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 รีบตำ
เอารีบตำ
เดี๋ยวข้าวเหนียวเย็นแล้วจะตำ
เดี๋ยวข้าวเหนียวเย็นอ่ะงั้นปล่อยให้พรเขาตำก่อน เขารู้จังหวะ ทานอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
จิ้มนี่ด้วยอร่อย
เนี่ยเวลาถ้ามันนิ่มอยู่อย่างเงี้ยเวลาเราปาดแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย
มันจะไม่สวย
มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
พูดถึงภูมิปัญญาชาวบ้านน่ะของนั่นน่ะอาหารทุกอย่างอาจจะมีประโยชน์